ฮัลโหลขอกลับสวีดะสวัสดีทุกคนทุกท่านที่ซื้อหำน้อยจากนอกโลกกันด้วยนะทุกคนนะ วันนี้ก็มาพบกับผมบาสเกมเมอร์อีกเช่นเคยกับผมวันนี้ก็ผมจะพาทุกคนมาลุยกับ อะไรอะยูสใหม่ของเรายูสใหม่สูตรใหม่ของเราเองนะจ๊ะคุณมาอันนี้ก็จะเป็นยูสใหม่สูตรใหม่ของเราเองนะจ๊ะใครที่แบบว่าอยากเทอยากได้แล้วก็อยากลองเอาไปเล่นเอาไปตามเนี่ยดูผมฟังดูผมนะจ๊ะ นี่อันนี้ก็มันจะเป็นไงมันจะเป็นยังไงอันนี้คือเปอร์เซ็นต์การแตกใช่ไหมเปอร์เซ็นต์การแตกที่แบบน้อยๆมันก็ไม่แนะนำอันเนี้ยอย่างเช่นก็อันนี้เห็นไหมเปอร์เซ็นต์การแตก 99% แนะนำเลยเห็นไหมถ้าเปอร์เซ็นต์การแตกนี้มันเยอะก็เข้าเล่นก็จะแตกเยอะถ้าเปอร์เซ็นต์การแตกมันน้อยเห็นไหมเปอร์เซ็นต์การแตกมันน้อยไม่แนะนำก็คือห้ามเข้าไปเล่นถ้าเข้าไปเล่นทีไรก็เจ๊งทุกทีอะแค่นั้นแหละ ก่อนอื่นเราเล่นเกมอะไรก่อนครับใครที่แบบว่าอยากได้สูตรนี้ไปเล่นก็คลิกลิงก์สมัครใต้คอมเมนต์ครับผมแล้วก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยครับ เกมอะไรดีวะ มาจอง2 76% ว่ะ ผมมาลองเกมอันนี้ดูเลยละแกนคนดูไม่รู้จักซื่อครับ รถไฟเหาะหรือเปล่า มาครับผม คนมีอยู่เยอะ แต่ก็ใจป๊อตอ่ะเอาน้อยๆแหละรักกัน ใช่ไหม <coughs> เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยโอ้โหบวกมาโอ้โหเปอร์เซ็นต์การแตก 95% โคตรเวอร์จาน บวกดอกแรกบวกมาปั๊บให้โอ้โห เงินเรา super mega 2,232 บาท ตึง ดอกแรกเองนะนี่ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มอย่าทำกับหนูแบบนี้มาใครที่แบบว่าสนใจอยากเล่นตามก็ลองเปิดใจเล่นไปตามกันดูได้นะจ๊ะลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะดู มาก็ดอกแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วหรอโอ้โหเงินเรา super mega 903 บาท ตึง โคตรตึงเลยพี่ชาย แตกอัตราการแตก90 กว่าแม่งโคตรสุดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย มาดิ ก็คิดว่าจะคูณต่อไม่คูณแล้วหรอ ไม่คูณแล้วหรอครับเงินเรา super mega สายทุย435 บาทโอ้โห มีแต่ super mega นะไม่มี mega ไม่มีก้อนโตเลย แต่แบบยับยับอะ ก็มาดี ก็มาดีคูณ3ต่อมาคูณ4ต่อหรือเปล่าไม่ต่อไม่เป็นไรผม ว่ายังไง คูณไป คูณ2ไป คูณ3ไป คูณ4หรือเปล่า คูณ4ไม่เข้าครับผม คูณ4ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ <coughs> หวานเจี๊ยบใครที่แบบว่าสนใจนะอยากตรงอยากแต่งเหมือนผมก็ลองไปตามกันดูได้นะจ๊ะลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะใครที่แบบว่าอยากได้สุดใครที่แบบว่าได้สุดนี้ไปก็ลองมาเล่นไปตามกันดูได้เลยนะจ๊ะ สวยสปิดเฮ้ย สวย นี่เข้า4ตัวเลยว่ะฟรีสปินเข้า4ตัวโห10หมุนครับ200ต่อครับผม แล้วก็ต่อยาวๆเลยจ้า มาดิ มาดิ64 บาท 44มาต่อมาเป็นไรอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับเงินเราก็โต237 บาท ไปกันต่อฮะ ขอตรงๆหน่อยขอตรงๆหน่อยโอ้โหมาเปิดมาดอกแรกก็หวานซะแล้วผม เปิดมาอย่างสวยเลยนะอาจารย์เงินเราเงินเราไม่กะ230 บาท หวานอยู่ เปิดมา36 บาทอย่างเท่เลย นี่ก็43 บาทโหก็เท่แอกอะ เด็ดไม่ดี เด็ดสุดท้ายท้ายพายุ นี่ไงกูบอกแล้วท้ายพายุ บอกแล้วว่าท้ายพายุจริงว่ะ โอ้โหบวกมา 3,000 บวกมา 3,000นะอาจารย์คิดเอาโอ้โหมับ นับ ค่ะโอ้โหเงินซุปเปอร์เมกา3,423 บาท เชี่ย เป็นสัตว์เลยว่า อัพเข้าไปโอ้โหเงิน397 บาทเอาเรื่องอยู่นะ มาก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะท่านผู้ชมนะใครที่แบบว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยกันด้วยบ๊ายบายครับพร้อม